LINE MAN Wongnai บริษัทที่พัฒนาด้วยคนไทย run โดยคนไทย และเพื่อคนไทย Platform ที่มีคนใช้งานมากกว่า สิบ ล้านคนต่อเดือน กว่าจะมาเป็น Platform ระดับนี้ เขาพัฒนากันยังไง ดูแลกันแบบไหน และมี innovation อะไรบ้าง วันนี้ Tech Monday กับผม รุ่งฤทธิ์เจริญสุวกุล ได้รับเกียรติจากคุณชาร์ป ธนพล เนรัญชร Technical Director จาก LINE MAN Wongnai การพัฒนา Platform ระดับนี้จะทำกันยังไง ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast Tech for Better Future brought to you by
เมกวี Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้า สาม มิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อ่าสวัสดีครับชาร์ปยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่ะงั้นก่อนเริ่มเริ่มเริ่มเข้าเรื่องแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวชาร์ปพอจะแนะนำตัวเองกับงานที่ทำอยู่ให้ท่านผู้ฟังฟังแบบสั้นๆได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมชื่อชาร์ปนะครับชื่อจริงชื่อธนพล เนรัญชรนะครับ เป็น Technical Director นะครับโดยปกติแล้วนะครับงานที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็จะเป็นการดูแลทีม Engineer นะครับตั้งแต่เรื่องของการ
อืม
hiring การดูแล career path นะครับแล้วก็ทำให้เขาทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ มี productivity นะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับอ่ะคราวนี้ก็เอ่อพูดถึง LINE MAN Wongnai นี่ผมคิดว่าน้อยคนมากแล้วที่จะไม่รู้จักนะตอนนี้นะครับอ่าลองลองเอ่อชาร์ปลองพอจะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าตอนนี้ LINE MAN Wongnai เนี่ยมี technical people เนี่ยกี่คนแล้วและทำอะไรบ้าง
ครับ ก็บริษัทนะครับของ LINE MAN Wongnai เนี่ย ถ้าทั้งบริษัทเลยนะครับ ก็จะมีคนตอนนี้ประมาณ แปดร้อย คนแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทีม
โอ้แปดร้อยคนเลยเหรออืม
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นทีม
เยอะอยู่นะ
Engineer เนี่ย ก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ ในตอนนี้เรากำลังโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมครับ ครับ
ถ้าเป็น Engineer จริงๆเนี่ยที่ที่ทำงานลักษณะเป็น coding อะไรเงี้ยนะครับ เรามีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะครับ แล้วก็จะมีทีมอื่นๆ เช่นทีม Operation ที่ดูเรื่องของ Infra ดูเรื่องของโครงสร้างระบบทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบคน
ครับ
แล้วก็
อืม
ทีม Data Science Data Engineer นะครับ ก็ประมาณ สิบ คนประมาณนี้ครับ รวมๆก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ
อืม
นะครับ
ปีนี้กะจะไปสักกี่คนครับถ้าเป็นถ้าเป็น technical term ไอ้ technical people เนี่ย
ก็คิดว่าน่าจะทะลุ
engineer
สองร้อย ได้นะครับ
อืม growth ดูระดับนั้นนะ
อาจจะถึงสองร้อยห้าสิบ หรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ
หนักหน่วง
ใช่
<laughs> อืมโอเคแล้วถ้าเกิดพอพอคนเยอะขนาดนี้เนี่ยเราทำยังไงให้คนทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ครับ
ครับผม ก็โดยปกติแล้วในมุมของโครงสร้างของทีม Engineer นะครับ
ครับ
เราก็จะแบ่งทีม Engineer เนี่ยออกเป็นทีมย่อยๆนะครับ ซึ่งทีมย่อยๆเนี้ยเราจะเรียกเขาว่าทีม squad นะครับ squad ให้นึกถึง
อืม
ทีมที่มีขนาดประมาณ สิบ คนนะครับ ที่ในหนึ่งทีมเนี่ยก็จะรวมทุกๆ role เลยทุกๆ skill ที่จำเป็นที่จะต้องทำงานงานนั้นให้สำเร็จนะครับ
เป็น cross function team ใช่ไหมมีทั้ง
ซึ่งในทีม
Dev มีทั้ง
ใช่ cross functional team
Test มี Business อยู่ในนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางทีมถ้าสมมติจะต้องเกี่ยวข้องกับอย่างเช่น call center อย่างเงี้ยเขาก็จะมีหัวหน้าของทีม
อืม
call center เนี่ยเข้ามา join squad เนี่ยเราก็จะคอยคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืมครับครับ
ก็คือในทีม squad เนี้ยก็จะมีเป้าหมายที่เขาอยากจะทำนะครับ ที่จะต้องทำให้สำเร็จมี common goal ร่วมกันนะครับ
อืม
แล้วเขาก็จะดูแล product นะครับในแต่ละส่วนไป ยกตัวอย่างเช่นใน LINE MAN เองก็จะมี service หรือมีบริการต่างๆเนี่ยอยู่หลายส่วนเลยนะครับเราก็จะมี
ครับ
squad เนี่ยที่มี common goal ร่วมกันในแต่ละ service ของ LINE MAN App เนี่ยครับที่เขาจะต้องพิชิตเป้าเหล่านี้แล้วก็พยายามที่จะผลิตผลงาน make impact นะครับที่ทำให้คนใช้งานเนี่ย
อืม
happy มีความสุขนะครับ
ครับ อืมโอเค
ประมาณนี้ครับ
อ่าถ้าพูดถึงพูดถึงการทำงานเป็นทีมนะเอานี้คราวนี้เจาะเรื่องของของ Channel เราบ้างดีกว่า Tech Stack ที่วงในเป็นยังไงบ้างครับชาร์ป
Tech Stack ก็ในของ LINE MAN Wongnai นะครับ ก็จะมีหลักๆแล้วนะครับ part ของที่เป็น LINE MAN เองทั้งหมดเนี่ยจะใช้ back end เป็นภาษา Go นะครับ คือ LINE MAN เนี่ยใช้ภาษา
อืม
Go มาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ
ครับ
คือผมเองเนี่ย ผมทำงานอยู่ทั้ง LINE MAN แล้วก็ทั้งวงในมาก่อนนะครับ ก่อนที่ทั้งสองบริษัทเนี่ยจะมา
ครับ
merge ร่วมกันนะครับ
อืม
ผมก็จะมีความคุ้นเคยทั้งสองทีมอย่างดีนะครับเพราะผมได้ทำงานตั้งแต่ตอนที่เป็น partner แต่ก่อนเลยเมื่อแบบสามปีที่แล้วนะครับอ่า LINE MAN ใช้
ครับ
Go นะครับ ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างใหม่หมดนะครับ Database เป็นอย่าง MongoDB นะครับ
อืม
มี Message Queue มี Kafka มี RabbitMQ คือเรียกว่าก็ใช้เทคโนโลยีได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนของ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Golang เพราะว่าของ LINE MAN เนี่ยเอ่อจะเน้น real time เนาะแล้วก็น่าจะ concurrency ค่อนข้างสูงก็เลยจำเป็นต้องใช้ Golang อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ จริงๆ คือ Golang ก็สามารถที่จะสเกลได้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
ด้วย resource ที่ไม่เยอะมากนะครับ รับ concurrence ได้สูง ทำงานได้มี
อืม
performance ที่ดีเลย
ครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะฝั่งวงในบ้าง
ในส่วนของวงในเองเนี่ยครับ ในส่วนของวงในเองก็ มันจะมี product หลายๆตัวเหมือนกัน ตัวเว็บวงในเองนะครับ ก็ใช้ Java เพราะว่าตัวเว็บวงในเนี่ยคือเขียนมาตั้งแต่ประมาณ เกือบสิบปีแล้วนะครับเราใช้
อืม
Java มาโดยตลอดนะครับแล้วก็มี Product อื่นๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น วงใน Merchant App นะครับ ตัวนี้ Back End หลังบ้านก็ใช้ Java นะครับ
ครับ
หน้าบ้านเนี่ย ตัวที่เป็น Mobile App เนี่ยก็มีใช้ React Native นะครับ
อื
เพื่อทำให้การพัฒนาในแอปทั้ง
มครับ
Android และ iOS เนี่ยเป็นไปได้อย่างพร้อมกันมี Feature Parity ที่ที่ดีนะครับ ก็คือทำทีเดียวก็สามารถใช้งานได้ทุก
อืม
device
ครับ
อ่าประมาณนี้ครับ
เออถามถามนอกเรื่องหน่อยอันนี้สนใจส่วนตัวทำไมถึงเลือกใช้ React Native อ่ะ
ก็ถ้าสมมติเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับที่เริ่มทำตัววงใน
อืม ครับ
Merchant App ในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยนะครับ
อืม
ในตอนนั้นคือทีมเพิ่งเพิ่งเริ่มตั้ง ตัววงใน Merchant App ขึ้นมานะครับตอนนั้น Developer มีอยู่สามคนแต่ว่าเรามี goal ในใจที่ใหญ่มากๆเลยก็คือเราอยากทำให้แอปตัวนี้ อยู่ในร้านค้าร้านอาหารทุกๆร้านในไทย
ครับ
อ่าแต่เราไม่สามารถที่จะคือเราเราคิดว่าถ้าเราจะต้องทำ Android แยกกับ iOS
อืม
เราจะสเกล ตัว Product ตัวเนี้ยนะครับให้มีฟีเจอร์เท่ากันให้มีความสามารถเท่ากัน ในทุกๆแพลตฟอร์มพร้อมๆกันได้ยังไงเป็นความ challenge ตั้งแต่ตอนที่ทำตัวแอปวงในที่แยกแบบ
ครับ
iOS กับ Android แยกกันแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นตอนที่เรามี decision เรื่องของ Tech Stack อ่า React Native อันเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็เลยเอ่อเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ
อืม ไอตัว Merchant นี่คือสำหรับสำหรับเอ่อตัว Merchant เองไม่ใช่สำหรับ User ทั่วไปใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับ user ทั่วไปที่ใช้สั่งอาหารที่ใช้ค้นหาร้านไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นสำหรับเจ้าของร้านในการรับออเดอร์
อืม อืม
จัดการข้อมูลร้านอาหาร
อ๋อครับ
นะครับเช่นสมมุติร้านอาจจะปิด
อืม
ช่วงสงกรานต์ก็สามารถกดปิดได้แบบ
อืม
on demand อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ดู report ดูยอดขายได้
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันแบบที่ไม่ได้ require เอ่อฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมากมากนัก เพราะว่ามันก็ทำงานทำงาน basic คือทำงานเหมือนเป็น business operation อะไรทำแบบนี้ใช่ไหม ก็เลยจำเป็นต้องอาศัยการดูแลเรื่องความเหมือนกันของทั้งสองแอปมากกว่าที่จะต้องมานั่งเป็น
ใช่
native app อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอืมครับ อ่าคราวนี้ไอ้พอมันมี system หลายๆตัวเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเริ่มเป็นระบบใหญ่แล้วอาที่หนึ่งเป็น Golang อันตัวหนึ่งเป็น Java Java นี่เอ๊ะ Java นี่เราของของวงในนี่ deploy กันยังไงนะครับ
Java นะครับที่ของวงใน deploy ก็คือเอ่อเราจริงๆด้านหลังเองเนี่ยเรา custom ตัว Spring Boot นะครับคือคือ Spring Boot ก็จะเอ่อหลายๆคนน่าจะรู้จักตัว
อืม
Spring Boot นะครับถ้าเขียน Java มา
เป็นเอ็ม วีซี เอ็ม วี ซี pattern แบบหนึ่งไหมฮะ เอ็ม วี ซี framework หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับแต่เราใช่แต่เรา custom ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็ใส่เอ่อ library เอ่อ custom ตัว workflow อะไรต่างๆประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ build ออกมาเป็น Docker นะครับอ่าแล้วเราก็เอาเอ่อ Docker ตัวเนี้ยนะครับไป deploy ในเอ่อ cluster Kubernetes ของเรานะครับ
อืม
อืมจริงๆก็จะมี tooling ต่างๆที่ที่เราออกแบบมานะครับเพื่อให้การ deploy มัน smooth
ครับ
นะครับตั้งแต่ตอนที่จะเริ่ม deploy จนถึงแบบ deploy จบแล้วด้วยนะครับ
อืม แล้วเจ้าตัวเอ่อระบบของ
ประมาณนี้
LINE MAN ตอนนี้มีอะไรที่ต้องคุยหรือว่าสื่อสารกันกับตัวระบบของวงในไหมครับ
จริงๆแล้วในลักษณะของมุมมองผู้ใช้ภายนอกนะครับ
อืม
เวลาที่เราสั่งอาหารจากในแอป LINE MAN นะครับ
ครับ
ตัวออเดอร์ที่เราสั่งใน LINE MAN นะครับก็จะวิ่งตรงเข้ามาหาร้านอาหารเลย
โอ
อ่าเพราะฉะนั้น
้ครับ
ใช่ระบบระบบของ LINE MAN นะครับก็จะต้องส่งข้อมูลออเดอร์ทุกอย่างนะครับอ่าข้ามมาให้วงใน Merchant App
อืม
นะครับเราก็จะรับข้อมูลออเดอร์ตรงนี้นะครับ display ให้กับร้านร้านก็โอเคเช็คดูว่าสินค้าหรือรายการอาหารที่สั่งมามีสินค้าไหมนะครับรับออเดอร์ได้นะครับอ่าแล้วก็จากนั้นก็จะมีคนขับนะครับไปรับอาหารนะครับการ
ครับ
จ่ายเงินการอะไรเงี้ยครับก็คือผ่าน flow ตรงนี้หมดเลยนะครับ
อืม
พอเวลาที่เรารับออเดอร์เสร็จปั๊บเมื่อสิ้นวันเขาก็สามารถดู report ได้ว่าวันนี้เราขายได้เท่าไหร่นะครับ
อืม
อ่าเราก็จะมีการโอนเงินให้ร้านนะครับ
อืม
อ่าประมาณนี้
พอพูดมาเนี่ยก็มันดูเหมือนเป็น business flow แบบเออก็ดูพื้นฐานทั่วไปนะ แต่ข้างหลัง behind the scene นี่น่าจะใหญ่มากๆเลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าระบบขนาดใหญ่ขนาดเนี้ยเอ่อทีม LINE MAN Wongnai ดูแลกันยังไงอะครับ ให้ให้มัน stable ได้แล้วก็ run up running ตลอดเวลาได้
ครับผมก็โดยหลักๆผมอาจจะแยกเป็นประมาณสองส่วนกันละกันนะครับคือ
อืม ครับ
ในเรื่องการดูแลเนี่ยครับจะมีเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับก็จะเป็น part หนึ่งแล้วก็ลักษณะของการทำงานหรือ mindset ของของ engineer ที่ที่ operate เนี่ยก็จะเป็นอีกอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อย่างแรกก่อนเรื่องที่น่าจะเข้าใจง่ายสุดก็คืออย่างการ operate โดย engineer หรือโดยทีม operation นะครับ
อืม
คือหลายๆคนน่าจะรู้จัก DevOps อยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นเทอมที่ค่อนข้างนานแล้วแหละนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในในการทำงานตรงนี้นะครับทีมซอฟทีม engineer เองอะครับเขาก็จะต้อง operate system ของเขาด้วยตัวเองนั่นหมายความว่าในตอนที่เขาผลิตแอปพลิเคชันขึ้นมาเขาก็ test แอปพลิเคชันด้วยด้วยทีม squad ของเขานะครับ
อืม
เขาก็เอาเอาแอปพลิเคชันตัวนี้ไป deploy ใน infra ที่เป็นลักษณะ self service นะครับสามารถที่จะกด
ครับ
deploy ได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืม
infra เนี่ยก็จะมี tool ต่างๆนะครับที่ช่วยทำให้เขาดูได้ว่าปัจจุบันแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมีสุขภาพดีไหมทำงานได้ปกติดีไหม performance เป็นอย่างไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
ครับ
ถ้ามีเขาสามารถ investigate ปัญหาเหล่านี้ด้วย tooling ด้วย infra ที่มีนะครับ
ครับ
แล้วเขาสามารถจะ pinpoint ปัญหาได้ง่ายแล้วก็กลับมาแก้แล้วก็เนี่ยครับ loop ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ
อืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือลักษณะการทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าทีม engineer เนี่ยนะครับก็จะ operate
ครับ
เกือบทั้งหมดนะครับโดยมีทีม operation ที่เป็น architect หรือ เอส อาร์ อี เนี่ย provide self service infra ให้นะครับ
อืม ครับ
ประมาณนี้
เออ มีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัย เอ่อ แพลตฟอร์มขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย เออ กว่าจะมาเป็นแบบเนี้ย เรามีกระบวนการควบคุม quality หรือการ test ของระบบยังไงอะครับ
ครับ ตัว software quality หรือตัว quality ของระบบเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ ผมคิดว่าซอฟต์แวร์ทุกตัวมันไม่ไม่มีซอฟต์แวร์ตัวไหนในโลกนี้ที่ปราศจากบั๊กนะครับมันซอฟต์แวร์ทุกตัวมันมีโอกาสที่จะมีบั๊กได้อยู่เสมอนะครับนี่เป็นอย่างแรกที่ที่ต้อง
อืม อ่าแน่นอน อืม ต้อง
เหมือนกับ
ทำใจไว้ก่อน <laughs> ครับ
ยอมรับก่อนใช่ใช่ครับมันไม่มีทางที่จะปราศจากบั๊กได้นะครับ
อืม
ทีนี้เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับโดยอาศัยลักษณะของการทำงานที่เป็นคล้ายๆกับ Lean Manufacturing นะครับก็คือเราพยายามที่จะ
ครับ
shift left ก็คือ move quality ไปอยู่ที่ต้นทางให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ในตัว requirement เองนะครับทีม engineer นะครับ software engineer in test ที่ที่เป็นตำแหน่งลักษณะที่คล้ายๆกับ คิว เอ นะครับ
ครับ
เราก็จะทำงานร่วมกันตั้งแต่ requirement มาและ analyze วิเคราะห์กันว่าในการทำสิ่งสิ่งนี้มันจะมีปัญหาใน ในเรื่องอะไรบ้าง มี side effect อะไรบ้างที่เราน่าจะคาดไม่ถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
functional requirement non functional requirement ครับ
อืม
อ่าแล้วเราก็ค่อยๆทำมานะครับ develop มาพยายามที่จะทำ test ตั้งแต่ unit test integration test end to end test นะครับมี manual test บ้างในบางส่วนนะครับที่
ครับ อืม
ตัว automate ไม่สามารถทำได้
ครับ
นะรวมถึงการ deploy นะครับเราก็คิดว่าถึงแม้ว่าเราจะ test ดีขนาดไหนก็มีโอกาสหลุดนะครับดังนั้น infra ของเราก็จะต้องช่วยเรา
อืม
protect human error เหล่านี้ได้ดีด้วย ถ้าสมมุติว่าเราเขียนโปรแกรมนะครับหรือทำอะไรขึ้นไปแล้วสมมุติมีปัญหา
ครับ
infra จะต้องสามารถที่จะ
อืม
detect ปัญหาเหล่านี้ แล้ว เอ่อ auto rollback ก็คือกลับไปอยู่สถานะที่มันทำงานได้ดีเป็นปกติก่อนหน้าให้ด้วยอัตโนมัติ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
นะครับ
auto rollback เลยเหรอ deployment แบบไหนที่จะ detect แล้วเราใช้อะไรเป็นกระบวนการในการ
ครับผม
trig ว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่โอเคแล้วต้องมันถึง rollback อะครับ
ครับ ก็คือในในตัว tool ที่เราใช้ในการ deploy หรือ release เนี่ยครับอ่าก็จะมี tool ต่างๆที่ประกอบร่วมกันนะครับยกอย่างตอนนี้เราใช้ตัวที่เป็นอ่า
อืม
Argo ซี ดี นะครับ Argo Rollout นะครับก็จะเป็น tool software ตัวหนึ่งที่อยู่ในเอ่อ
ครับ
Cloud Native Foundation นะครับอ่า
อืม
ซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถที่จะใส่ condition ต่างๆในตอนที่ deploy application ใน Kubernetes cluster เราเข้าไปได้นะครับซึ่ง condition เหล่านี้ก็จะไปเช็คกับ metrics ต่างๆไม่ว่าจะเป็น metrics ในมุมของ infra มุมของ operation มุมของ business นะครับถ้าเกิด โค้ดชุดใหม่ที่ deploy ออกไปนะครับมีปัญหาซึ่งทำให้ metrics อะไรบางอย่างเนี่ยมันเกิด pattern ที่มันผิดปกติ
อืมครับ
พอตัวตัวเนี้ย detect ได้นะครับเขาก็จะ pause roll back roll out แล้วเขาก็จะ auto roll back กลับมาให้
อืม
อ่าแล้วเราก็ไปดูไป investigate จาก log จากเอ่อ metrics ต่างๆ ที่เรามี provide ให้นะครับ เพื่อดูว่าอ่ามันมีปัญหาอะไร แล้วเราก็กลับมาแก้ไขแล้วก็ทำให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่ทีมขยายใหญ่ขึ้นมากๆอะครับ
ครับ
เราไม่เราไม่สามารถ rely on ทุกๆคนที่จะให้ทำงานแบบไม่มีความผิดพลาดใด ๆ เลยเนี่ยได้นะครับ คือทุกคนมีโอกาสที่จะทำงานผิดพลาดหมดซึ่งตรงนี้เราเข้าใจ
ครับ
นะครับอืมเราก็เลยดีไซน์ workflow ให้มัน protect human error เหล่านี้ด้วย
อืม
ครับ
อืม จริงๆก็ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของ engineer แหละ คือเราเขียนเอ่อหรือเวอร์ชันไหนที่เราดูดูแลดีสักแค่ไหนก็ตามที มันก็ยังจะมีโอกาสที่ deploy ปุ๊บก็พังทันทีเนาะเออถ้ามีระบบแบบนี้นี่เรียกว่าน่าจะน่าจะ automate แล้วก็ save เวลาของของทีมงานมาได้เยอะพอสมควรเลยเนาะ
ครับผม
ครับอ่าแล้วนอกเหนือจากการทำ deployment ล่ะครับ มีอะไรที่เอ่อวงในได้พัฒนามาเพื่อทำให้การทำงานในชีวิตของ engineering ของวงในดีดูชีวิตเอ่อมันมีความสะดวกสบายมากขึ้นไหมครับ
ครับ จริงๆเอ่อเป็นสิ่งที่เราทำมาในช่วงประมาณสองปีนะครับในในเมื่อเร็วๆเนี่ยนะครับก็
ครับ
สิ่งที่เราพยายามที่จะทำมากมากๆเลยก็คือเราพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยด้วยโค้ดด้วย automate นะครับด้วย tooling
อื ม
มันมันเหมือนมันเป็นลักษณะของ
อืม
concept ที่เราเอามา adapt ใช้นะครับ
ครับ
อ่าเราเหมือนเรา treat ปัญหาทุกอย่างนะครับ แล้วเรามองมันว่า developer ก็คือ client หนึ่งคนก็คือ user หนึ่งคน แล้วเราพยายามที่จะ
ครับ
solve ปัญหาเหล่านี้โดยมองโดยเข้าใจ developer ว่า developer เนี่ยมีปัญหาอะไร เราพยายามที่จะผลิต
อืม
tool ผลิตเครื่องมือนะครับ เพื่อมาทำให้ developer ทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่ที่เล่าไปก็อย่างเรื่อง auto rollback ก็เป็นอันหนึ่งนะครับ
อืม อืม
อันอื่นๆก็มียกตัวอย่าง เช่นภาษา Go ละกันนะครับ
ครับ
ในตัวโปรเจกต์ที่ผมได้ทำร่วมกับทีมภาษา Go เนี่ยจะเขียนโค้ดค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีโค้ดที่เป็นลักษณะ
อืม
boilerplate ก็คือโค้ดที่มันซ้ำๆเป็น pattern เดิมๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับ
อืม ครับ
เราก็มีเราก็คุยกับทีมว่าเราก็ตั้งคำถามว่าเราอยากจะเขียนโค้ด boilerplate เหล่านี้หรือเปล่า เรารู้สึกสนุกกับการเขียนโค้ด boilerplate เหล่านี้หรือเปล่า
อืม
ถ้าเราไม่สนุก งั้นเราทำ tool ขึ้นมา generate code ให้เราได้ไหม
อ่าโอเค
อ่า
อืม
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเขียนโค้ดเหล่านี้ ซึ่งโค้ดเหล่านี้มันเขียนแล้วมันเปลืองเวลาแล้วก็ไม่ได้มีความสุขด้วย
เออมันมีมันไม่มีความ
นะครับ
challenge อะไรมันมันแค่ copy paste แล้วเปลี่ยนอะไรบางอย่างนิดหน่อยถูกไหมอืม
ใช่ใช่ครับ ก็เลยอ่ะทำ tool ขึ้นมาเพื่อที่จะ generate code boilerplate เหล่านี้ให้กับเรา
ครับ ครับ
แล้วการ generate เหล่านี้ช่วยลดปัญหาต่างๆได้เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
อืมครับ
copy code แปะพอ copy เยอะๆ
อืม
ก็จะมีโค้ดเดิมๆซ้ำเยอะๆ พอเราจะ refactor หนึ่งที เราต้องแก้ทีเป็นร้อยจุด
ออืม
อ่าแต่ถ้าเกิดเราทำ code generation เนี่ยเราแก้ที่จุดเดียวแล้วทุกที่จะเปลี่ยน automate ทุกอย่างหมดเลย
โอ้เรียกว่ามีมีสีสันของวงการ developer ขึ้นเยอะเลย ทีนี้เวลาก็เอาไปทำอย่างอื่นแล้วเนาะไม่ต้องมานั่ง copy หรือว่านั่งนั่งดู
ใช่ครับ
boilerplate อะไรพวกนี้ อืมมีอย่างอื่นบ้างไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับอย่าง testing นะครับก็เราก็มีผลิต framework ของเราขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
test ของตัว mobile app เองนะครับ
อืม
test ของตัว เอ พี ไอ นะครับหรือแม้กระทั่งในการทำ feature หรือทำ task แบบ day to day ของ developer เราก็สามารถที่จะ
ครับ
run test ในเครื่องตัวเองได้นะครับตัว framework เราเนี่ยไม่ได้โฟกัสแค่ unit testing แต่เราทำเป็น testing framework ทั้งพีระมิดนะครับก็คือเรามีตั้งแต่ unit test
อืม
integration test end to end test นะครับรวมถึงจริงๆ
เออสม
test เรื่องยากๆยกอย่างเช่นเรามี product ที่เป็นวงใน พี โอ เอส นะครับอ่ะ
อ๋อใช่เป็น device เนาะเป็น device อีกตัวหนึ่งอืม
ก็แต่ก่อนเรา ใช่ครับเราจะเจอปัญหาบางทีเราเจอปัญหาว่าปรินเตอร์ปริ้นใบเสร็จออกมาแล้วมีปัญหา
อืม
ปริ้นไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนเราเราเจอในนี้แล้วก็โอเคทำยังไงดีปัญหาเหล่านี้มันยากจังเราจะเอาคนมานั่งตรวจใบเสร็จทุกๆรูปแบบก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องพยายามหาวิธีที่จะ develop test framework เพื่อจะเช็คสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้ได้หรือมีการการันตีอะไรบางอย่างว่าทำแบบนี้นะมันจะทำให้การทำงานมันถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็ลด effort ในการเช็คลงไป
โอ้น่าสนใจมากเลยนะ
ประมาณนี้ครับ
เมื่อกี้นี้พูดถึงฮาร์ดแวร์เลยนะนั่นน่ะเพราะฉะนั้นไอตัว test framework ตัวนี้มันก็ต้องมีกระบวนการเหมือน simulate อะไรบางอย่างที่ฮาร์ดแวร์จะต้องเอ่อ generate ออกมาด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือตัว device ที่ใช้เราก็ต้องดูเหมือนลักษณะของ specification ของ device นะครับดูโปรโตคอลที่เราคุยกันกับตัว
อืม
device ที่เป็น printer ของตัว พี โอ เอส อย่างเนี้ยนะครับแล้วก็พยายามที่จะดูว่าอ่ะเราดีไซน์
ครับ
system ยังไงให้มัน test ได้แล้วก็ปัญหาน้อยที่สุด
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ประมาณนี้ก็จะมี challenge ประมาณอย่างเนี้ยครับที่บางทีเป็นโจทย์ที่เราต้องคิดกันนานมากๆบางทีก็ใช้เวลาคิดเป็นหลักเดือนก็มีแบบ
อืม
พยายามที่จะ solve ปัญหาเหล่านี้ให้ได้นะครับเพื่อให้ทีมสเกลได้
ครับ อืมอ่าจนตอนเนี้ยน่าจะ merge กันมาสักพักแล้ว LINE MAN Wongnai เนาะเอ่อคุณชาร์ปเจอปัญหาเวลาคนเจอเวลาคนเยอะๆอย่างเงี้ยเจอปัญหาอะไรที่มันเป็น challenging problem ที่สุดเลยของของทีมขนาดใหญ่ครับ
ในทีมขนาดใหญ่นะครับจริงๆอย่างแรกที่เจอเลยก็คือเรื่องของ communication นะครับ
อืม
ก็คือถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งทำอะไรนะครับ
ครับ
เราก็อยากที่จะให้ทีมอื่นๆรับรู้ในสิ่งที่ทีมอื่นๆทำด้วยนะครับ
ครับ
คือพอเรามันมี communication ที่ดี information มา flow ในบริษัทนะครับทุกคนก็จะมี information ในมือที่มากขึ้นตัดสินใจได้ดีขึ้นแทนที่จะ optimize เป็น
อืม
locality ก็คือเป็น optimize ที่ทีมเราเองเราก็สามารถที่จะทำอะไรที่ Impact กับทั้งบริษัทได้ได้ได้ตรงเป้ามากขึ้น
อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่เรา
จริงๆอันนี้อันนี้น่าจะเป็นปัญหาของทุกๆบริษัทแหละเนาะเรื่องของการสื่อสารนี่แหละพอคนเยอะๆปุ๊บก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเออหรือว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้คุยกันชัดเจนมากแล้วเอ่อของที่ LINE MAN Wongnai เนี่ยเนื่องจากว่าทีมปริมาณคนมันค่อนข้างเยอะเนี่ยมันเราทำยังไงที่ทำให้สื่อสารถึงกันได้ดีขึ้นนะครับ
ครับผม ก็โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะของ meeting ที่เป็น meeting ที่เป็น regular หน่อยเป็นเป็นเรียกว่าไงอย่างเช่นทุกๆสองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทีม Product Manager เองนะครับเขาก็จะมี meeting คุยกันนะครับ sync ในเรื่องของ Product เรื่องของ Roadmap นะครับจริงๆอย่างทีม Engineer เองนะครับเราก็มี meeting เหล่านี้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
meeting ของเราเนี่ยของทีม Engineer นะครับก็จะโฟกัสในเรื่องของตัวปัญหาต่างๆที่เราเจอมา เราทำ knowledge sharing ด้วยนะครับเช่นเราไปเจออะไรใหม่ที่น่าสนใจมีความรู้ตัวไหนที่มีประโยชน์กับทั้งทีมนะครับเราก็เอามาแชร์กันใน session เหล่านี้นะครับอ่าก็ meeting ตรงนี้ครับก็จะมีทุกๆ stack เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม
อืม
back end เองทีม operation ที่เป็นดูแลเรื่องของ architect กับ infra นะครับ
ครับ
ทีม mobile ใช่ครับรวมถึง document ต่างๆนะครับก็มีด้วยเหมือนกันที่จะช่วยทำให้
อืม
information มันสามารถที่จะ persist ที่มันทำให้คนใหม่ๆสามารถเข้ามาและค้นหา
ข้อมูลอืม
decision ต่างๆที่ที่เราตัดสินใจไปแล้วได้นะครับ
อืม
ประมาณนี้
เออฟังดูดีนะคือจริงๆแล้วเนี่ยพอพูดเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเอ่อผมว่าบริษัทขนาดกลางหรือค่อนข้างที่จะเริ่มคนจะเริ่มโตเนี่ยจะเจอปัญหาเนี้ยเยอะคือข้อมูลกระจัดกระจายไปหมดแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนจะทำยังไงทำยังไงให้สื่อสารไปในทางแนวทางเดียวกันได้คือถ้าเกิดว่าจะโตได้เนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาพวกนี้ก่อนถูกไหมครับครับอ่าคราวนี้มาถึงผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้วล่ะแต่ว่าก่อนจะจากกันเนี่ยผมอยากจะลองถามเอ่อเรื่องของสิ่งที่มันเป็น topic ร้อนแรงมากเลยนะตอนนี้ก็คือเรื่องของ พี ดี พี เอ เอ่อที่มันกำลังจะเข้ามาในเดือนมิถุนายนเนี่ยเอ่อ LINE MAN Wongnai มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับเกี่ยวกับตัว
ครับ
พี ดี พี เอ เนี่ยครับ
ครับนี่ผมอาจจะต้องขอแยกพูดออกเป็นสอง part ใหญ่ๆแล้วกันนะครับ part ที่เป็นของวงในกับ part ที่เป็นของ LINE MAN นะครับ
อืม
เริ่มจากของ part ที่เป็นวงในก่อนนะครับเพราะจริงๆพี
ครับ
ดี พี เอ เนี่ยเป็น topic ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับ
ปีที่แล้วอืม
แล้วเขาก็มีเลื่อนมาใช่แต่ว่าของวงในเนี่ยคือเราทำตั้งแต่ตอนก่อนตอนตอนที่เราจะประกาศกฎหมายจะประกาศใช้ครั้งแรกและก่อนที่จะเลื่อนแล้วนะครับ
ครับ
คือในการเตรียมการเนี่ยครับก็คือว่าเรามีตัว Analytics
อืม
System ของเราเองที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ
ครับ
โดยที่ Analytics System ตรงนี้นะครับก็จะ โฟกัสเรื่องของ privacy เป็นหลัก นะครับข้อมูลที่เป็น sensitive data ข้อมูลที่เป็นลักษณะของ personal information นะครับก็จะถูกเอาออกให้เอาออกไปหมดนะครับเราจะไม่ได้เก็บเอาไว้เลยนอกจากว่า
ครับ
user จะคนหรือคนใช้งานเนี่ยจะยอมรับนะครับแล้วก็จะทำให้ตัว Analytics System ของเราเนี่ยเก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ นะครับ นะ ใน part นี้เราเราก็มีการเตรียมการมามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่อยๆ roll out มาเรื่อยๆใน Product ตั้งแต่วงในนะครับเอ่อ W เอ่อวงใน Merchant App นะครับแล้วก็ Product อื่นๆนะครับก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็
อืม ครับ
roll out มานะครับ
ครับ
อ่าใน part ของที่เป็น LINE MAN เองนะครับ LINE MAN เนี่ยแต่ก่อนก็คือทำงานร่วมกับ ไลน์ นะครับอยู่อยู่ในเครือของ ไลน์ นะครับซึ่ง กฎหมายเรื่อง privacy ที่ต่างประเทศเนี่ย serious กว่าของไทยนะครับแล้วเขาก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นใน part ของ LINE MAN เองเนี่ยเรื่องของ security เรื่องของ privacy เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทำมาได้ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
ดังนั้นในในตอนที่เราจะใช้งานของ พี ดี พี เอ เนี่ยเราก็มีเรื่องของการ develop เรื่อง consent เพิ่มเติมนะครับ
อืม
แล้วก็ ดูเรื่องของ process หรือ workflow หรือว่าเราเก็บข้อมูล เกินกว่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้ไหมนะครับถ้า user ไม่ได้ consent ไม่ได้อนุญาตให้เราใช้ข้อมูลเหล่านั้นเราก็จะต้องไม่เก็บก็คือมีการเหมือนตรวจเช็คเพิ่มเติมนะครับว่า
ครับ
มี comply ตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ
อืม คือ พี ดี พี เอ เอ้ย พี ดี พี เอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่ เอ่อ อัปเดต privacy policy แล้วก็จะจบใช่ไหม คือเรามันต้องมีงาน development work อยู่ข้างในนั้นอีกพอสมควรเลย
ใช่ครับจริงๆแล้วด้านในอะครับ มีสิ่งที่เราทำอื่นๆเพิ่มอีกยกตัวอย่างเช่น
อืม
data encryption นะครับ
ครับ
ที่เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อทำให้ข้อมูลของผู้ใช้งานทุกคนถูก
ครับ
protect ได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ไม่สามารถที่จะถูกมองเห็นได้ ประมาณนี้ครับ
อืม แล้วถึง ถึงถูกมองเห็นไปก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะ encrypt ไปเรียบร้อยแล้ว อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
อืม ครับ อ่ะ ผมว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะ น่าจะได้เห็นบรรยากาศว่า เอ๊ะ การพัฒนาหรือว่า เอ่อ development team ของวงในเนี่ย เอ่อ บรรยากาศมันเป็นยังไง และใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนจะจากกันคุณช้ามีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังฟังไหมครับ ว่า เอ่อ เกี่ยวกับ LINE MAN Wongnai ก็ได้ครับ
ครับผมก็อยาก ให้ทุกคนที่เป็นผู้ฟังนะครับสั่ง LINE MAN กันเยอะๆนะครับใช้งาน LINE MAN ครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะสั่ง
ครับ
LINE MAN กันรู้จัก LINE MAN กันอยู่แล้วนะครับก็ช่วย support เราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในมุมของ
ครับ
Engineer นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็น
อืม
Engineer เป็น Software Engineer ทำงานเรื่องงาน Developer อยู่ก็อยากจะชวนมาร่วมจอยทีมนะครับมาร่วมสร้างแพลตฟอร์มนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีงานที่
ครับ ครับ อืม
challenge อยู่ในบริษัทเนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
อืม
develop feature รวมถึงพัฒนา tooling ภายในนะครับเราอยากที่ทำให้แพลตฟอร์มของของเรานะครับแล้วก็
ครับ
software company ของเราเนี่ย
อืม
ทัดเทียมกับระดับประเทศระดับโลกนะครับ
ครับ อ่า ถ้าอยากจะจอยทีม วงใน LINE MAN Wongnai ต้องไปดูที่ไหนครับ
ครับ ก็เข้าไปที่ เอ่อ www เอ่อเอาไม่มี www careers dot lineman wongnai l m w n dot com นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ในนั้นจะมีเป็นทีม engineering แล้วก็จะมีตำแหน่งต่างๆนะครับ หรือไปตามที่บล็อก
อืม
เอ่อ live เอ่อ dot wongnai dot com ก็ได้นะครับเพจ
ครับ
Facebook ก็มีนะครับ live at lineman wongnai lineman อ่าครับ
อ่า ได้ครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน show note ให้แล้วกันนะครับ โอเค
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนทุกอย่างนะครับก็ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุดนี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา หนึ่งเก้าสี่แปด beauty ดอท คอม เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆเราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเองด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเราแต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของ e-commerce แล้วแล้วก็ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
Tech Monday Podcast Presented by เอ็น วี เค.